โอ้ นี่มันแตกจั่งซี้ แตกจั่งซี้ นี่ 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 มันหวานแตกจั่งซี้ครับ นี่ โอ้ เอ้ย นี่ นี่ แตกจั่งซี้มันบ่ได้อยู่หน่วยเดียวเลยครับ มันอยู่หลายหน่วย นี่ มันจั่งแตก ถ้าหน่วยเดียวมันสิบ่ค่อยแตก ไว้เฮ้ย โอ้
โอ้ย ตัวนี้ข้างดอกใหญ่พอ
เอ้ย เนาะ เอ้ย เอ้ย ควายหนึ่งใหญ่หนึ่งตัว ทำกระปั่น
ใหญ่กว่าหมู่
เอ้ย สวัสดีครับพี่น้อง พบกับผมในช่องเกษตรมีกินอีกตามเคยนะครับ มาสวัสดีกันอยู่ในกลางป่ากลางเขาเลยนะครับ มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมาเลาะหาเห็ดพี่น้องครับ ได้ยินข่าวว่าเห็ดเผาะกำลังเกิด แต่ว่ามาเสิร์ฟๆ จากทางขึ้นมาแล้วก็เกิดบ่ทันหลายนะครับ เขาก็กำลังเริ่มเกิดพี่น้อง นี่ นี่ นี่ครับ นี่คือเชื้อเห็ดนะครับ นี่ขาวๆ นี่ครับ พี่น้อง นี่ นี่เชื้อเห็ด อีกถามผู้ฮู้เพิ่น เพิ่นบอกว่า อีกจักอาทิตย์สิเกิดพอดีเลยนะครับ เชื้อเห็ด เชื้อเห็ดเผาะนะครับ นี่ นี่ จะเป็นเชื้อเห็ดเผาะ จะเป็นเชื้อเห็ดเผาะนะครับ นี่ แต่ว่าดินก็รู้สึกว่าจะแห้งพอสมควรนะครับ ก็ไปครับ นายพรานเพิ่นไปฮอดไสบุ เดี๋ยวสิพลัดหลงกันนะครับ เบิ่งพุ่น เคลียร์กันอย่างใหญ่เลย หาเห็ดเผาะก็เคลียร์แบบนี้เลยครับพี่น้อง ผมก็บ่เคยหาจักเทื่อ ก็เคลียร์กัน ใส่ได้อยู่บ่
ดอกน้อยดอกนี่
โอ้ นี่มันแตกจั่งซี้ แตกจั่งซี้ นี่ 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 มันหวานแตกจั่งซี้ครับ นี่
นี่
โอ้
นี่เจ
นี่ นั่น แตกแบบนี้
โคน
โอ้ นี่ นี่ นี่เบิ่งเด้อ ขวดให้เบิ่ง นั่นน่ะ นี่ นี่ นี่ครับ
อยู่กลางหาด
นี่ครับ ก็เคลียร์กันเนี่ย
กระจายคักอยู่เถอะ เขาบ่ได้มาหาเขาก็เขียว
โอ้ เคลียร์ เคลียร์ เคลียร์
นี่เด้ นี่ นี่เด้ นี่ นี่ มาถ่ายนี่
ใส่อีหยัง
นี่เด้ นี่ นี่
ใส่
นี่เด้
นี่ครับ ตัวมันโผล่ ตัวโผล่ครับ นี่ โผล่ นี่ เคลียร์ไปดิล่ะบัดนี้ เคลียร์ เคลียร์หาแนวนี้พี่น้อง
นี่
โอ้ บ่เคยหาจักเทื่อ นี่ นี่ครับ เคลียร์เอา เคลียร์เอา เก็บเอา
นี่ เบิ่งเด้อนี่
อุ้ย มันคือไปแตกแนวนี้
โอ้ย นี่ โอ้ นี่มันเป็นก้อนอยู่นี่ เห็นบ่
นี่ครับ
เห็นบ่นี่
โอ้ เก็บเอา มันสิออกบ่ทันทั่ว
นี่เด้ นี่ นี่ นี่
เคลียร์แล้วเก็บเอา เป็นก้อนเป็นก้อนอยู่พี่น้อง ถ้าเกิดบ่ทันคัก เกิดบ่ทันหลายนะครับ ก็ออกเล็กๆ น้อยๆ น้อยๆ เล็กๆ ไป
เดี๋ยวกูเตือน นี่
เห็ดเผาะ ดอกกำลังอ่อนๆ อ่อนๆ อ่อนอีหลีนี่ แต่ว่าดอกบ่ใหญ่ปานใดนะครับ เอ้า
มันบ่ทันแตกแล้วนี่ได้ มันแตกนั่น
มันดอกน้อยมัน
นี่ครับ นี่เบิ่งเอา นี่มันกำลังแตกๆ จังซี่นี่ นี่ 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 บ่อน เอ้ย นี่ นี่ แตกจังซี่มันบ่ได้อยู่หน่วยเดียวเด้ครับ มันอยู่หลายหน่วย นี่ มันจั่งแตก ถ้าหน่วยเดียวมันสิบ่ค่อยแตก นี่ สามหน่วย สี่หน่วยนะครับ ต้องคอยเคลียร์ๆ หาไป ก็ว่าไปซั่นละ บ่เคยหาจักเทื่อดอก นั่น มันอยู่ใต้ขี้ดินพุ้นล่ะ นี่
กระดอก
ใต้ขี้ดินแบบนี้เลย แบบนี้เลย เคลียร์ไปแบบนี้ เนี่ย มีแน่อยู่ตัวนี้ หัวอยู่ทางหลังข่อยก็สิบ่มีอยู่บ่ ข่อยเหยียบเลยนี่ เอาอีหลีตัวละ เหยียบคักๆ เลยนี่ พอได้เคลียร์อยู่ครับ ก็ออกบ่ทันหลาย อุ้ย นี่เด้ นี่เด้ นี่ ว่าแม่นอันขวยเพิ่นแล้วนี่ นี่ ขวยเพิ่นแล้ว คันแม่นอีหลี หน่วยหนึ่ง อุ้ย หลายหน่วย หลายหน่วย ขวยเพิ่น ขวยอยู่ พอได้เคลียร์อยู่ครับพี่น้อง ก็สิได้แกงอยู่ดอก ยามมื้อส่ง
เคลียร์เลย
เคลียร์ ผลงานที่เคลียร์บางหันนะครับ
ปลากระเหยาะ
มาหนึ่ง หาต่อครับ แนวใด ให้เซียนเพิ่นหาซะ พุ้น เซียนเพิ่นกำเอา กำเอา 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 เฮาเป็นคนถือกระตาซะ หาบ่เป็น <coughs> เบิ่งพี่น้อง พุ้น เขาเคลียร์กัน แตกเบิด
โอ้ย นะครับ
เขา
บ่หา มันหา มันเต็ม
ฮูแหย่ก็ได้หลาย ฮูแหย่ แหย่ แหย่ครับพี่น้อง ฮู้จักแหย่บ่ แย้ ภาษาไทยเอิ้นแย้ เห็นแต่ฮอยเขาเคลียร์สนั่นทีปสนั่นแดนเลยนะครับ โอ้ย นั่งพักกินน้ำก่อนครับพี่น้อง โอ้ย เซาเมื่อยก่อนจักบาด แดดฮ้อนๆ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ลมมาหันเย็นจักหน่อย แต่เบิ่งยอดเบิ่ง นี่ โอ้ พอได้เห็นดอกอยู่ครับ รอบนี้ แต่ว่ายังออกบ่ทันหลาย เพิ่นว่า นายพรานเพิ่นบอกว่าบ่ทันโคบ บ่ทันหลายคักว่าซั่น ยังหายากอยู่ ก็ถือว่าเป็นน้ำจิ้มเนาะครับเนาะ รอบนี้ เพิ่นหาเก่ง ผู้บนหมวกแดงๆ หาเห็ดเผาะ เอ้ย ไปต่อครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา อันก็แมงไม้ก็หลายๆ นะครับพี่น้อง แมงไม้ที่มันตอมตานี่นะ หลายหลาย ก็ตาเปียกบ่ยอดเบิดแล้วนี่ ผู้ใดมีเทคนิคหรือวิธีการ ก็บอกมานำ คอมเมนต์บอกมานำนี่เด้อครับเด้อ ว่าเฮ็ดจั่งใดแมงไม้จั่งสิบ่ตอมตานะครับ แมงอิหยัง แมงขี้นากเขาเอิ้น บ้านผมเอิ้นแมงขี้นาก แต่บ้านหมู่เจ้าเอิ้นหยังก็บอกให้ฟังแหน่นะครับ ย่างต่อครับ ไปหาลงใหม่ พู้น เพิ่นเกลี่ยกันอย่างใหญ่เลยนะครับ ในโขดหิน จักมีบ่มี เกลี่ยกันอย่างใหญ่นะครับ ขวกขาก ขวกขาก ขวกขากอยู่ ก็เอากันอยู่ตั้งแต่ลัดหุ่งพี่น้อง นี่ ก็พอได้อยู่ สำหรับนายพรานเพิ่นพู้น เต็มถุงกระเที่ยวนะครับ เพิ่นว่ามันออกบ่ทันคักว่าซั่น อีกจักอาทิตย์หนึ่ง คันฝนตกมาอยู่เรื่อยๆ นะครับ ก็สิออกหลายกว่านี้เพิ่นว่า ตอนนี้ก็สะสมแต้มไปเล็กๆ น้อยๆ เก็บเล็กผสมน้อยนะครับ เพราะว่าฮ้อนพอสมควร เพราะว่ามันมีแต่หิน ฮ้อนหินขึ้นมา
นี่ได้บ่นี่ อ๋อ โคตร
นี่
นี่ไงอยู่ 10 กว่าดอก
สาระเคลียร์อยู่
เออ ลูกก็ว่าคือ
มาลงนี่ เคลียร์เบิ่งครับ โอ้ นี่เด่น นี่พี่น้อง ดอกตัวใหญ่ โอ้ย นี่ครับ นี่ครับ โอ้ มีอยู่ตัวนี้ เอา อันนี้ก่อน ครับ เป็นขอยอยู่ เห็นอยู่ เห็นตัวจัง
เห็นออกกระเบื้อง โอ้
โอ้ ยัง
โอ้ เพิ่นมาเคลียร์เอาอยู่ มองมัน มองมัน มองขี้ตมน้ำใหม่ๆ มันมานี่นะ นี่
เก็บเอา นั่น
ใหม่ๆ ขึ้น มันมากอง มันขนาดนั้นนี่แหละ นี่
มันเบิดอะ ใส่เสียมันแตกหมดเบิด เฮาก็สิออกมาเฮ็ดหมอง
นี่หัวหน้า เอ้ย เท่านั้นเลยพี่ เคลียร์เอานี่ อยู่ใต้นี่แม่นเบิด
นี่ดิ
ดอกน้อยเดียว
นี่ละ แต่ว่าดอกมันนี่สิอันบ่แห้งเว้ย
หมู่ใหม่
ใช่
ดินชุ่ม
เนาะ ดอกใหม่ๆ ว่าดอกมันนี่มันบ่ค่อยแห้ง คืออันม่วนเฮาหากี่เก่าเขาอะ แม่น มันแห้ง
นี่ไปทั่วอีกเลย อันนี้ก็ดอกใหญ่ๆ ได้เหรอ
นี่จ้ะ นี่ โอ้ โอ้ เสียนเพิ่นเอ้ย
หาดอก นี่
น่ะ ควายเป็นควายอยู่ เสียนเพิ่นพี่น้องเอ้ย โอ้ กดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ไว้เฮ้ย
โอ้ย ตัวนี้ข้างดอกใหญ่พอดี
เอ้ย โอ้ เนาะ เอ้ย เอ้ย ควายนำใหญ่นึงพุ้น ทำกระปั่น
ใหญ่กว่าหมู่
เอ้ย เสียนเพิ่น เพิ่นบ่พ้อหม่องแล้วเพิ่นว่า ครับ หาเอาแต่หม่องใดมันแตกเด้
นี่ได้เหรอ ฮอดตีนยังเหลืออยู่
ห่วยนั่นเด้ ห่วย ยังอยู่หม่องเก่าตัวนี้ ว่าอันนั้น
เหลืออยู่
เป็นควายขึ้นพี่น้อง โอ้ โอ้
นี่ล็อกทำงามอยู่ ตัวน้อย โอ้ นี่ครับ ว่านหาที่แรกข่อยเก็บเอาเวิร์ดดอกซ้ำนี่
โอ้ย แล้วสิเก็บเอา
<laughs>
โอ้ เซียนเพิ่นคั่วไปคั่วไปพ้อเลยพุ้น พุ้น พุ้น นี่เด้หน่วยหนึ่ง
เฮ้ย พี่น้อง
อีกหน่วยหนึ่ง
นี่ก็คือว่าเพิ่น
ก็บ่เห็น
บ่เห็นดอก
เตรียมเสริมมันกาย
เบิ่งเซียนเพิ่นนะครับ หาเอาแบบบ่ให้เหลือจัก
บ่เหลือจังได๋ เขาเคลียร์ขึ้นมานะ ตาเจ็บ <laughs> หลังจากนี้
เคลียร์กันแตกแตนแล่นมาเลย พี่น้องเอ้ย โอ้ สางกันว่าซั่น สางกันลงไป เอาแต่นี่ก็เต็มตาแล้วตัว
โอ้ย
อีเดียนแล้ว
อ้าว ไฟบ่ไหม้ นี่คือ
แต่ละคือมีเงาเดียว
โอ้ย นี่เด้ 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 นี่เด้
นึกว่า เอเด้ สินเลยเด้ เคลียร์เอา บ่เกี่ยวกันดอกกับไฟไหม้ ไฟบ่ไหม้ แม่นเบิดนี่ แม่นเบิด มีแต่เห็ด ดีๆ
แม่นเบิด
แล้วคนผ่าน
คนก็สิตาย
แล้วคนผ่านนี่ แม่นหมาผ่าน เด้โพด มันแตกขึ้นมาเทิงๆ เอ้เด้ กินเลยยังบ่ หน่วยใหญ่เติบอยู่เด้ เบิ่งเด้อ เบิ่งเงานี่เด้อเด้อ เด้เด้ กินเลยยังวะ เอาทันเบิดพุ่น นี่แหละ โอ้ย หน่อยหน่อยก็ได้ หน่อยหน่อยก็ได้ โอ้ หน่อยหน่อยก็ได้เลย
สิบ่เบิ่งได้ไฟมันบ่ไหม้เนาะ
โอ้ย บ่เกี่ยว เบิ่งดินมันดำเอา มีทางเดียวนี่บ่ มา นำหิมหินนะ
เออ บ่ออกเนาะ หั่งเนาะ ว้า
ตาเราบ่เอา เอาไว้ให้เฮา
นี่กะต่า เจ้าก็ใส่กะต่านี่
ของใส่ของมันเนาะ
โอ้ มันใหญ่ โอ้ย เออ เรา
นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง เห็นดอก นี่ ดอกหนึ่งนะครับ สวยๆ เลย โอ้ ดอกน้อยครับ นี่ ดอกน้อยๆ อยู่เลิกๆ พุ่นเด้อ
โอ้ ได้ผมอยู่
เออ เห็นแล้ว เห็นแล้ว
เห็น
พอได้อยู่ เสี้ยนเพิ่นเด่น คันอันเหง้าไม้บ่โค่น ต้นไม้บ่โค่น เพิ่นบ่เซา
โอ้ เก่ง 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 เนี่ย เก่ง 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 เก่ง
โอ้ บักใหญ่จังต้น
อันนี้บ่คือบ้านคือ
นั่น ครับ พี่น้องก็เมื่อยเอเด้ พอสมควร เวลาพอสมควรนะครับ นี่ก็ประมาณบ่าย 2 โมงกว่าๆ นะครับ เมื่อยเอเด้เลยนะครับ นี่ผลงานมื้อนี้นะครับ ก็บ่หลายบ่น้อย พอได้กินนะ มันก็เฮาก็ออกนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าดินจะแห้ง แห้ง แห้ง แห้งหลาย เพราะฝนก็ตกห่างๆ เนาะ เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าจั่งใดคลิปหน้าเนาะครับเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ